การต่อสู้ระหว่าง สิบสาม แคว้นแห่งเขตหิมะกำลังจะเริ่มต้นขึ้น ขออนุญาตแนะนำตัวเอง ข้าคือทูตแห่งวังศักดิ์สิทธิ์ ซูเหวยชาง ข้าจะดูแลการแข่งขันรอบแรกของการแข่งขันใหญ่แห่งเขตหิมะ
เป็นสมาชิกของวังศักดิ์สิทธิ์ วังศักดิ์สิทธิ์หรอ พวกเขาดูแลการแข่งขันใหญ่แห่งเขตหิมะหรอ พวกเขาต้องมีสถานะที่ไม่มีใครเทียบได้ในเขตหิมะ
ตอนนี้ เหล่าชนชั้นนำที่ถูกคัดเลือกจากสี่อาณาจักรใหญ่ จงก้าวออกมา และยืนอยู่ในพื้นที่ที่กำหนดสี่แห่ง เพื่อที่ข้าจะได้แยกแยะพวกเจ้าได้อย่างชัดเจน ผู้ที่มาจากอาณาจักรภูเขามังกร จงมาทางด้านข้างของข้า
เสี่ยวหยา ดูแลตัวเองด้วยนะ
พี่ชาย ไม่ต้องห่วง ดูแลตัวเองด้วยเช่นกัน
ได้เลย ข้าไปล่ะ
ผู้มีความสามารถ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คน ดีมาก การแข่งขันใหญ่แห่งเขตหิมะต้องการความพยายามสูงสุดของเจ้า ซึ่งจะตัดสินอนาคตและชะตากรรมของเจ้า ตอนนี้ให้ข้าอธิบายกฎของรอบแรก พื้นดินใต้เท้าของเจ้าคืออาณาจักรปีศาจตกสวรรค์ ทันทีที่เจ้าก้าวเข้าไป ไม่ว่าการบ่มเพาะของเจ้าจะทรงพลังแค่ไหน มันจะถูกระงับให้อยู่ในขั้นที่หนึ่งของขอบเขตลมปราณยุทธ วิญญาณยุทธ พลังภายใน และแม้แต่วิชาทั้งหมดของเจ้าจะถูกจำกัดและใช้งานไม่ได้ ภายในอาณาจักรปีศาจตกสวรรค์ จะรับรู้เฉพาะความสามารถศักดิ์สิทธิ์ที่บ่มเพาะภายในเท่านั้น
อะไรนะ การบ่มเพาะของเราจะถูกจำกัดให้อยู่ในขั้นที่หนึ่งของขอบเขตลมปราณยุทธหรอ
อาณาจักรปีศาจตกสวรรค์นั้นกดขี่มากเกินไป ถูกต้องอย่างที่เจ้าสงสัย ทันทีที่เจ้าก้าวเข้าสู่อาณาจักรปีศาจตกสวรรค์ เจ้าจะเริ่มต้นจากจุดเดียวกัน ไม่ว่าจะมีความแตกต่างในความแข็งแกร่งปัจจุบันของเจ้ามากเพียงใด ในการแข่งขันใหญ่แห่งเขตหิมะ ทุกคนมีโอกาส แน่นอนว่าถ้าเจ้ามีพรสวรรค์และความเข้าใจที่แข็งแกร่ง ทุกคนจะกลับไปสู่จุดเริ่มต้นเดียวกันเมื่อเข้าสู่อาณาจักรปีศาจตกสวรรค์ ต่อไป ข้าจะมอบเมล็ดพันธุ์แห่งโอกาสให้กับพวกเจ้าแต่ละคน ภายในอาณาจักรปีศาจตกสวรรค์ เมล็ดพันธุ์นี้จะช่วยให้เจ้าเลือกวิชาการต่อสู้เพื่อบ่มเพาะ ยิ่งไปกว่านั้น เมล็ดพันธุ์นี้มีประโยชน์เกินจินตนาการของเจ้า เจ้าจะต้องตะลึงไปกับมัน อาณาจักรปีศาจตกสวรรค์ที่เตรียมไว้กว่าสิบปีกำลังรอโอกาสอันล้ำค่าครั้งหนึ่งในชีวิต จำไว้ว่าอันตรายและโอกาสอยู่ร่วมกัน จงพยายามอย่างเต็มที่เพื่อคว้าทุกโอกาสที่เข้ามาในชีวิต ตอนนี้เตรียมตัวเข้าสู่อาณาจักรปีศาจตกสวรรค์
อาณาจักรปีศาจตกสวรรค์ ให้ข้าลองสัมผัสด้วยตัวเอง
ข้าหวังว่าน้องชายของข้าจะกลับมาอย่างปลอดภัย
ป๋อจุน เราจะเจอพี่เฟิงได้ยังไง
เมื่อรู้ถึงนิสัยของพี่หลินเฟิง หากเขาอยู่ที่นี่ เขาจะต้องเข้าร่วมการแข่งขันใหญ่แห่งเขตหิมะอย่างแน่นอน แต่เรายังหาเขาไม่พบ เจ้ากำลังจะบอกว่า เลิกคิดมากได้แล้ว ไปที่พื้นที่สูงและเปิดโล่งกัน เราอาจจะมองเห็นพี่เฟิง
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ